ไอ้แม่ง เฮ้ยคือนั่งดูมันมาสักพักแล้วนะฮะไอ้สองตัวเนี้ย เนี่ยดูไอ้กี่ตัวไม่รู้เนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยนะฮะดูมันคือมันโปรลอยหมดเลยเว้ยไอ้เหี้ยทำไมกูต้องไปเจออะไรแบบนี้เนี่ยไอ้เหี้ยคือแบบมันตอนนี้อยู่ด่านรวงผึ้งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอยู่ดูก่อนดิดูดิไอ้เหี้ยโปรหมดห้องโปรสามตัวเนี่ยไอ้เหี้ยใครจะชนะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเกมอย่างนี้พวกมึงยังมาเล่นโปรกันอีกไอ้ นะฮะ โอ้โห ดูมัน นะฮะ กอไก่1520นะฮะแล้วก็9701นะครับแล้วก็0001นะไอ้นี่ลอยเคว้งเลยดูมันโอ้โห ดูมันลอยกัน ดู <laughs> มัน นั่น <laughs> ดูมัน โอ้โห และแมตช์มันจะจบยังไงเนี่ย <laughs> ลอยกันหมดเลย <laughs> โอ้โห นะ คืออันนี้ ไอ้แค่คือเกมมันก็300บาทนะฮะไอ้แค่ผมหนีเกมจากพวกเกมประเทศไทยอะนะเกมในที่เปิดเซิร์ฟไทยอะนะเพราะว่าเซิร์ฟไทยมันจะมีโปรเยอะใช่ป่ะพวกเกมอะไรพวกเนี้ยไอ้เหี้ยหนีมา stream เซิร์ฟ global กูยังเจอไอ้สัตว์ PUBG กูเล่น PUBG กูเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย แม่งก็มีโปรเหี้ยอะไรก็มีโปรไอ้สัตว์ Audition เกมเต้นก็มีโปรเหี้ยอะไรก็มีโปรโปรแม่งเยอะชิบหายไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ทำไมกูหนีมาเล่นเกมอินดี้น่ารักน่ารักอย่างนี้ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยฮะไอ้สัตว์ โอ้โหก็ฝากถึงนักพัฒนาเกมด้วยนะครับผมแบนใน3ตัวเฮี้ยนี่ให้หน่อยนะฮะถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นั่นลาวโอเวอร์ นั่น <laughs> ไอ้เหี้ยมันมี ตัดฉากงี้เหรอหรือว่าไอ้2ตัวเมื่อกี้มันพร้อมใจลงน้ำ <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ย โป๊อะมึงภูมิใจกันเหรอวะสัตว์เอ้ย <laughs> กูปวดหัวเลยนะฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูผ่านกว่าจะผ่านมา กูกว่าจะผ่านด่านมาได้ เชี่ยแม่งทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ โอ้เฮ้ยได้ชุดนกกระปูดมาเปลี่ยนเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะก็ ไอ้เหี้ยเซ็งว่ะแต่เอ้ยทำไมกูต้องมาเจอโปรด้วยนะโปรตัวเดียวไม่ว่าโปร3ตัวไอ้สัตว์ <laughs> โอเคนะก็วันนี้ก็แค่นี้แหละนะมาบ่นเฉยๆนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป Fall Guys ลงเร็วๆนี้ติดตามมันด้วยไปแล้ว